แต่แกไม่อยากรู้เหรอ ว่าทำไมมหาเศรษฐีพันล้านอย่างเขาถึงได้ปลอมตัวมาเป็นคนขับแท็กซี่ แล้วไม่ได้ปลอมแบบๆนะ ปลอมตั้ง3 ปี ฉันนี่โคตรอยากรู้เลยว่าเขาทำไปทำไม
ภาพที่ดูรู้อาจไม่ใช่ความ
คุณแม็ก แฟนเก่าคุณปีอะ ท้อง
อะไรนะ คุณแม็กโนเลียท้อง
โชว์ผิว เท่าที่ผิวอยากโชว์ เภสัช Body Whitening Lotion ผิวสวยพร้อมโชว์
ดีมอลสนับสนุนทุกการเล่น ให้ fail ได้ fail จนดีมอล
ฉันเลือกผลิตภัณฑ์อย่างดีเพื่อปกป้องครอบครัว ใหม่ซันไลท์เนเจอร์แคร์พร้อมส่วนผสม food grade และเทคโนโลยีแลมโนคลีน ช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น สะอาดมีอนามัย รักที่สุดแต่รักลูกมากกว่าจ้า
คุ้มกว่าขนาดพิเศษเพียง 20 บาทที่ร้านติดดาว ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง 10 ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น 10 เท่า ใหม่ Dove
แซลมอนจากนอร์เวย์ ความอร่อยที่ลิ้มลองได้หลายรูปแบบทั้งแบบซาชิมิ ต้ม จี่หรือย่าง ลงตัวกับอาหารทุกมื้อ แซลมอนจากนอร์เวย์
ต้องแยกผ้าเยอะแค่ไหน สีถึงไม่ตกใส่กัน แค่นี้ หรือแค่นี้ ไม่ต้องแยกให้ยุ่ง ใหม่ Breeze สูตรป้องกันสีตก ช่วยกระจัดคราบหนัก พร้อมเทคโนโลยีป้องกันสีผ้าตกใส่กัน ซักรวมได้ง่ายๆ ได้ใช้เวลากับคนที่รัก ใหม่ Breeze สูตรป้องกันสีตก
เห็นรูปร่างน่ารักและมีการแต่งกลิ่นหอม แต่ในบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคตินที่ทำให้เสพติดทำลายสมอง รวมถึงยังมีสารพิษอื่น ๆ ที่เป็นอันตรายทำลายปอด บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คิด เลิกบุหรี่โทรฟรี 1600 ค่ะ
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะ แข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Relief ช่วยลดคราบพลักได้ดีกว่าถึง 3 เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ราคาพิเศษเพียง 99 บาท ถึง 23 ตุลาคมนี้
อร่อยฟินกับเบงเบงวันนี้ ซื้อเบงเบงลุ้นรับแว่น Xreal Air ว้าว โห สุดยอด ซื้อเลย ส่งโค้ดลุ้นแว่น Xreal Air ฟรีได้ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 ตุลาคมนี้เท่านั้น
สิ่งที่แย่กว่าการเป็นสิวน่ะเหรอ ก็รอยดำที่สิวทิ้งไว้ไง
ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris ที่มีเมลาซิลเพื่อผลลัพธ์ผิวดูกระจ่างใส ช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่มองเห็นได้ถึง 77%ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่น ๆ ใช้ชีวิต roller coaster
ผิวแบบไหนก็ดู glow ใสได้ ใหม่ ครีมอาบน้ำลักซ์ผสานพลังกลูตาเอเซน5เท่า เพื่อผิวดูสว่างสดใส 5 มิติ รู้สึกสีผิวดูเนียนใสสม่ำเสมอโดดเด่นกว่าเคย ดู glow ใสแบบลักซ์ใครก็หยุดไม่ได้ ใหม่ลักซ์
งานปาร์ตี้ธีมไหนดี ต้องเข้มข้นหน่อยละ กับ Moccona Trio Espresso เข้าถึง moment ได้เข้มข้น ฉบับอิตาเลียนเอสเปรสโซ เข้มข้นกับ moment ตรงหน้า Moccona Trio Espresso เลือกไม่ถูกเลย
เลือกเลย แต่ต้องมีซุปคู่ด้วย
ทำให้หน่อยดี
แค่มีคนอร์ซุปอะไรก็ง่าย ทำอ่อมเหนือ แกงอ่อมอีสาน ทำต้มยำ แกงจืดก็ได้ คนอร์คู่ซุปคู่จานโปรดทั่วไทย
ไม่ว่าอะไรจะเกิดเราต้องได้เกิด เกิดด้วยทุกกล้องมาตรฐานไซส์ เกิดทุกระยะ Portrait สวย คมชัด Portrait เปิดเกิดทุกคน ใหม่ vivo V40 Series 5G
อยากให้มองให้ลึกเข้าไปข้างใน
ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร Garnier Super UV Invisible Serum Sunscreen
แล้วแกไม่อยากรู้เหรอ ว่าทำไมมหาเศรษฐีพันล้านอย่างเขาถึงได้ปลอมตัวมาเป็นคนขับแท็กซี่ แล้วไม่ได้ปลอมแบบๆนะ ปลอมตั้ง